ส่งงานครับติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ เข้าออกด้วยสวิตช์ No Touch แบบไร้สายครับ เซ็นเซอร์ Optech ทำเป็นกันหนีบ ส่งงานติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ ชุดที่สองครับ เข้าออกด้วยสวิตช์ไร้สายแบบกด มีเซ็นเซอร์ Optech ทำเป็นกันหนีบ ส่งงานครับติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ ชุดที่สาม เข้าออกด้วยสวิตช์ No Touch มีเซ็นเซอร์ Optech ทำเป็นกันหนีบ ส่งงานครับติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ ชุดที่สี่ครับ เข้าออกด้วยสวิตช์ No Touch แบบไร้สาย มีเซ็นเซอร์ Optech ทำเป็นกันหนีบ ส่งงานนะครับติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ ชุดที่ห้าครับ เข้าออกด้วยสวิตช์ไร้สายแบบ No Touch มีเซ็นเซอร์ Optech ทำเป็นกันหนีบ